สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเป็นฉบับสั้นๆนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาสับไพ่กันเลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เพราะว่ามีเวลาอยู่นิดเดียวเนาะก่อนที่จะออกไปทำงานนะคะ โอเค ตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ คิดยังไงกับคุณไพ่ The Moon ขึ้นมาไพ่ Hangman ขึ้นมา คุณ ตอนนี้เขาเหมือนค้นพบอะไรบางอย่างในความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้นะคะ เพราะว่า Hangman เนี่ยของลี่ขึ้นมาเป็นกลับหัวนะ ไม่ได้แบบว่าเป็น หัวตั้งนะลี่อ่านตามความหมายนะทุกคน แล้วก็เป็นไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ ขอขยายนิดนึงเขาคิดยังไง คิดถึงสิ่งดีๆที่เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะคุณกับเขาอะเคยมีสิ่งดีๆที่ผูกพันและช่วยเหลือกันและกันไหม เพราะตอนนี้เขาคิดมากเลยอะแบบสิ่งดีๆที่คุณเคยหยิบยื่นอะเขากลับไม่มีแล้ว แต่เป็นการคิดมากแบบในทางที่ดีที่แบบ ในสิ่งที่เขาเคยทำไม่ชัดเจนกับคุณ เขาเคยทำแบบ สิ่งที่แบบมันทำให้คุณทุกข์ใจหรือทุกข์ระทมอะเนาะเพราะไพ่เนี้ยมันขึ้นมาคือสองจิตสองใจไพ่กังวลไพ่แบบ เป็นไพ่แห่งการ นึกถึงห้วงเวลาที่ดีๆที่มีให้กันละกัน เพราะ Hangman ขึ้นมาเป็นกับหัวนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน แสดงว่า เขากับคุณอ่ะมันก็มีสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกัน โอกาสที่จะกลับไปมีไหมล่ะ ลองถามไหมโอกาสที่จะกลับไปหรือแบบคุณกับเขาจะได้คุยกันอ่ะ มีไหม ขอซะหน่อย มีค่ะ สร้างเงินสร้างโอกาสให้พวกคุณด้วยนะทั้งสองคนไม่รู้ไปสัญญาอะไรกันไว้ แต่มันเป็นคำสัญญาความสำเร็จและความร่วมมือ อะไรสองคนที่สามารถทำร่วมกันได้ หรือสามารถที่มีความสัญญาหรือ คอมมิต เป็นสิ่งที่เคย พูดกันเอาไว้ เป็นสิ่งที่เคยแบบ ถ้าฉันทำอันนี้ได้ฉันจะช่วยเธอนะคะก็สามารถที่จะมีโอกาสนะคะ ใครที่ดูมาคลิปนี้มีโอกาสที่จะกลับไปช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ ใครบางคนอาจจะโกหกกับตัวเองหรือเปล่าว่าไม่มีวันที่จะกลับไปหรอก แต่จริงๆอ่ะคุณมีโอกาสนะคะ กับเขามีโอกาสที่จะกลับไป ลี่มองว่ามันเป็นเรื่องราวที่ยังผูกพันกันแล้วก็ยัง หลุดกันไม่ขาด ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ใครที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะคะกดถูกใจ กดเซฟเอาไว้เลยนะคะ รับพลังงานดีๆไปแล้วก็มาคอมเมนต์บอกแม่หมอหน่อยว่าจริงหรือไม่ นะคะ ฝากกดติดตามแม่หมอไว้ด้วยนะคะ ไว้เราจะมาลงคลิป random พลังงานอย่างนี้กันอีก ถ้าใครชอบบอกหน่อยค่ะ ว่าชอบนะคะนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย